สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์เกี่ยวกับ เอ ไอ Art Studio with Generative เอ ไอ ครับ ผมนายธิติ ประสาทกรัณฑ์และ
สวัสดีครับผมต่อพงษ์ข้องนอก
สวัสดีครับ วันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและทันใจ นั่นคือปัญญาประดิษฐ์ที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ เอ ไอ หลายคนอาจจะเคยได้ยินถึงความสามารถของ เอ ไอ ในการช่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจ ด้านสุขภาพ แม้กระทั่งด้านการสร้างงานศิลปะ แต่ เอ ไอ แล้วจริงๆคืออะไร เราจะใช้ประโยชน์อะไรจากมันได้บ้าง เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์คือเทคโนโลยีที่จำลองความฉลาดของมนุษย์ ให้สามารถคิดวิเคราะห์และตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ซึ่งการพัฒนานี้ทำให้ เอ ไอ สามารถเรียนรู้จากข้อมูลและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้ ทำให้มันสามารถแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้ และยังปรับปรุงความเหมาะสมของความต้องการของเราในทุกๆวันอีกด้วย วันนี้ผมจะมานำเสนอตัวอย่างการใช้ เอ ไอ อย่างหนึ่งที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือ เอ ไอ Art Studio มาดูกันว่า เอ ไอ ตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยแรงบันดาลใจในการสร้างแอปนี้ สไลด์ต่อไป แรงบันดาลใจนะครับ ได้มาจากการผสมผสานระหว่างโลกแห่งศิลปะและเทคโนโลยีสมัยใหม่ เราต้องการให้ศิลปะดิจิทัลเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่าย และสนุกสนานสำหรับทุกคน ใช้งานได้ทั่วไป ได้ทุกเพศทุกวัย จึงใช้การออกแบบที่เรียบง่าย สะดวกตา พร้อมสีสันสดใส เพื่อกระตุ้นให้ทุกคนอยากมีอิสระในการออกแบบผลงานของตัวเองให้ได้มากที่สุด สไลด์ต่อไปครับ ส่วนเรื่องฟังก์ชันของแอปนี้นะครับ ฟังก์ชันเบื้องต้นที่เราคิดไว้ก็คือ มันจะสามารถ generative ได้ประมาณนี้ครับ สร้างศิลปะจากข้อความ ผู้ใช้สามารถพิมพ์คำอธิบายที่ต้องการ แล้ว เอ ไอ จะสร้างภาพในคำอธิบายนั้นๆ การปรับแต่งภาพ ผู้ใช้สามารถปรับแต่งภาพได้ เช่น ปรับสี ปรับแสง เพิ่มความชัด ลดความชัดข้างหลังข้างหน้า และสามารถปรับแต่งรูปได้ตามสบายใจ การใช้งานร่วมกับคนอื่น ผู้ใช้สามารถแชร์ผลงานไปยังแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ และทำการประมวลผลผ่านโมเดล Generative เอ ไอ ที่สร้างจากคำบรรยาย รับสั่งคำปรับแต่งผู้ใช้เพื่อนำเสนอผลงานที่ปรับแต่งแล้ว สไลด์ต่อไปครับ จุดเด่นของแอปเรานะครับ ใช้งานง่าย แม้ไม่มีทักษะด้านศิลปะ ผู้ใช้ก็สามารถสร้างงานศิลปะสวยๆ ได้เพียงแค่พิมพ์คำอธิบายให้ Gen เอ ไอ ผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ เอ ไอ ตัวนี้สามารถให้ภาพที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และความละเอียดในการรับคำอธิบายของผู้ใช้ จึงสามารถสร้างภาพได้ที่ไม่ซ้ำกัน มีฟังก์ชันการแชร์ แชร์ผลงานได้อย่างง่าย ทำให้ผู้ใช้สามารถอวดผลงานบนโซเชียลมีเดีย สไลด์ต่อไปครับ โค้ดของเราเบื้องต้นนะครับ ที่เราคิดมา คือสร้างข้อความด้วย เอ ไอ โดยใช้โมเดลของ DALL-E ครับ Diffusion ครับ เป็นเบื้องต้น โดยใช้โค้ด Python ที่เรียกโมเดลมาสร้างภาพ เช่นอันนี้นะครับ ผมจะเรียก ผมจะ import image มา แล้วก็ import generate image ให้มัน gen ให้นะครับ prompt เท่ากับ นี่คือจะให้ผู้ใช้พิมพ์อะไรก็ได้มานะครับ เป็นคำอธิบาย ส่วน image gen เอ ไอ prompt นี่ก็คือให้ generative เอ ไอ นะครับ มัน generate ภาพจาก prompt ที่ผู้ใช้เลือกพิมพ์มาเลยครับ image จุด save นี่ก็คือสามารถออกมาเป็นรูปภาพและเซฟเข้าเครื่องตัวเองได้เลยครับ ฟังก์ชันการใช้งานการปรับแต่งอาจจะใช้ไลบรารีเสริมเช่น OpenCV หรือ PIL สำหรับการแก้ไขสีและฟิลเตอร์เพิ่มเติมในอนาคตครับ ผู้ใช้สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้จากไหน สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Google Play หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วสามารถสมัครบัญชีผู้ใช้ หรือจะสามารถใช้บัญชีการเข้าร่วมหรือ Guest นั่นเองครับ และเริ่มต้นใช้งานได้ทันทีโดยมีอินเทอร์เฟซที่เรียบง่ายกับปุ่มกดง่าย เพื่อให้เข้าใจในการสร้างภาพไม่ซับซ้อน และยังสามารถ generate ภาพได้จากทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ต สามารถเข้าถึงได้จากบนเว็บ เราจะยังไม่ต้องสมัครก่อนก็ได้ครับ เราจะสามารถ gen ภาพในเบื้องต้นได้แบบง่ายๆ ที่ไม่ซับซ้อน แต่ถ้าอยากให้ได้ซับซ้อนกว่านั้น ก็ต้องสมัครเข้าใช้งานแอปเราครับ ส่วนอัปเดตนะครับ ที่จะมีในอนาคตของแอป เอ ไอ Studio ครับ ระบบฟีดข่าว เพื่อให้ผู้ใช้สามารถติดตามของผลงานของศิลปินอื่นๆได้ และได้รับแรงบันดาลใจจากงานศิลปะของผู้อื่น ก็คือเราจะมีการประกวดด้วยครับว่าผลงานไหน ห้า ดาว ผลงานไหน สองสาม ดาว และจะนำไปจัดแสดงขึ้นบนหน้าแอปของเราครับ และเราก็จะมีเพจบนเว็บด้วย ให้ผู้ใช้คนอื่นสามารถมาดูผลงานเราได้พร้อมกับ prompt ที่คนชนะรางวัลนั้นพิมพ์คำอธิบายเข้ามาครับ ฟีเจอร์วาดเองสามารถให้ผู้ใช้นั้นวาดเองได้แล้ว Generative เอ ไอ ของเราจะช่วยปรับแต่งให้ครับ อย่างละเอียดและไม่มั่วครับ เทมเพลตสำเร็จรูป จะเพิ่มเทมเพลตให้ครับ เลือกใช้งาน เช่น ภาพแนวการ์ตูน ภาพแนวเซนทอร์ ภาพแนว surreal ภาพเสมือน หรือภาพจริงครับ ในอนาคตอาจจะมีการ Generative เอ ไอ จากวิดีโอด้วยครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งคือการเจนภาพจากเสียงครับ เราจะให้ผู้ใช้นั้นพูดคำสั่งเสียงมา แล้วให้ เอ ไอ สร้างเป็นรูปให้ครับ สไลด์ต่อไปครับ วันนี้ Generative เอ ไอ เบื้องต้นก็มีเท่านี้ครับ ส่วนแอปนี้มีคนทำหรือยัง แน่นอนว่าต้องมีคนทำแล้วครับ แต่เราจะทำให้แอปเราเหนือกว่าและปรับปรุงในอนาคต ให้มันมีฟังก์ชันที่มากมายและ Exclusive มากขึ้น ในอนาคตครับ ถ้าเป็นคุณต่อพงศ์คุณต่อพงศ์จะให้ เอ ไอ สร้างรูปอะไรให้ครับ
เอ่อ สร้างรูปเด็ก Big Data ได้ เอ ทุกคนครับ
ถ้าถ้าผมเป็น เอ ไอ ผมน่าจะสร้างให้ออกมาเป็นรูปเกรดและให้ทุกคนได้ A บวกทุกคนแน่นอนครับ <laughs> คุณคุณมีอะไรอยากจะถามผมไหมครับ
มันได้ เอ อยู่แล้วแหละครับ
ส่วนถ้าผมคิดเล่นๆว่าผมจะให้ เอ ไอ ผมทำอะไร ผมน่าจะใช้คำสั่งเสียงครับ โดยการบอกให้มันสร้างรูปยูนิคอร์นบนทรายให้ผม มันอาจจะสร้างเป็นรูปยูนิคอร์นครับ ส่วนวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ